สวัสดีครับ ผมกันสิทธาพัฒน์นะครับ จากบริษัท MYBAND ครับ MYBAND เองนะครับ เราก็เป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการการจ้างศิลปินไปแสดงอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับ โดยมีศิลปินอยู่ในแพลตฟอร์มให้คุณเลือกกว่า 1,000 ศิลปินนะครับ ครอบคลุมทุกแนวเพลง คุณสามารถจ้างทั้งศิลปินอิสระ และศิลปินสังกัดค่ายได้นะครับ การจ้างงานผ่าน MYBAND ทุกการจ้างงานครับ เราก็มีการคืนรายได้นะครับให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงด้วยครับ คราวนี้จุดเด่นของ MYBAND เองเนี่ยเราก็ช่วยเรื่องของทำให้ศิลปินสามารถเล่นเพลงข้ามค่ายได้อย่างอิสระนะครับ ผู้ว่าจ้างก็หมดปัญหาทั้งเรื่องของการจัดการเรื่องเอกสาร หมดกังวลเกี่ยวกับด้านลิขสิทธิ์เพลงครับผม นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผู้บริโภคส่วนใหญ่เขามักจะมองหาประสบการณ์ในรูปแบบใหม่อยู่เสมอ ทั้งในเรื่องของรูปแบบสินค้าหรือบริการนะครับ คราวนี้ปัญหาของผู้ประกอบการเองส่วนใหญ่แล้วที่เขามักพบเจอเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสร้างประสบการณ์ ความประทับใจในการบริการที่อาจจะดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่เพียงพอในรูปแบบเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวในชุมชน การเดินทาง อาหาร หรือแม้กระทั่งการจัดงานอีเวนต์ครับ MYBAND เองนะครับเราก็เป็นส่วนเสริมนะครับช่วยให้กับผู้ประกอบการและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับในรูปแบบ Music Entertainment ที่เข้ามาช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับผู้จัดงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์งานประชุมสัมมนา งานส่งเสริมการขายแบรนด์สินค้าต่างๆทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ครับผม MYBAND เองเราก็ให้บริการเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงนะครับ สามารถออกใบอนุญาตให้กับโรงแรมหรือร้านอาหารไม่ว่าจะเป็น Event Organizer ต่างๆ นอกจากนี้เราก็มีบริการที่รับจ้างผลิตเพลงนะครับ หรือแม้กระทั่งการจัดงานส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานเลี้ยง งานวันเกิดนะครับ งานสังสรรค์ต่างๆ หรืองาน private party เราก็มีบริการที่เป็นการจ้างวงดนตรีไปแสดงให้กับคุณนะครับ ก็คือคุณจัดงานอยู่ที่ไหนในประเทศไทยเนี่ยเราก็มีบริการตรงนั้นด้วยครับ รวมถึงอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะครับ ครอบคลุมแบบให้คุณสามารถจ้างผ่านเว็บไซต์แค่กดคลิก เราก็บริการให้ถึงที่เลยทั้งวงดนตรีและอุปกรณ์ต่างๆครับผม ด้วยยุค New Normal เองนะครับผู้บริโภคเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป มีการใช้สินค้าที่เป็นในรูปแบบออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ผมว่าก็มองเป็นโอกาสของนักพัฒนานะครับ ที่ว่าจะสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็นำเสนอสินค้าของคุณนะครับ ให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้มากขึ้น เพราะว่าตัวผู้บริโภคเองเนี่ยพออยู่บ้านเขาก็มองหาสินค้าที่มาอำนวยความสะดวกเขาในช่วงที่ต้องหยุดอยู่กับบ้าน ก็เป็นโอกาสครับที่คุณพัฒนามาแล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าของคุณได้เร็วมากขึ้นครับผม สำหรับผู้ประกอบการนะครับที่มองหาบริการเสริมที่ช่วยสร้างสีสันให้กับธุรกิจของคุณนะครับ ให้นึกถึงเราครับ MYBAND MYBAND เราเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่เข้ามาช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ในรูปแบบ Music Entertainment ให้กับธุรกิจของคุณนะครับ ช่วยให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมีสีสันมากขึ้น คุณสามารถเข้ามาค้นหาวงดนตรีได้ทุกประเภทงานทั้งศิลปินอิสระ ศิลปินสังกัดค่ายนะครับ บริการของเราเนี่ยก็ครอบคลุมลิขสิทธิ์เพลงกว่า 10 ล้านเพลงนะครับ ถ้าคุณจะจัดงานอีเวนท์ที่เป็นรูปแบบออนไลน์ คุณก็หมดกังวลเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงนะครับผมอยากฝาก MYBAND นะครับ เราก็มีทีมงานบริการมืออาชีพนะครับ เป็นทั้งที่ปรึกษางานอีเวนต์ให้กับคุณนะครับ แนะนำศิลปินที่ตอบโจทย์กับงานของคุณได้ครับ สามารถติดต่อเราได้ที่ www.myband.co.th หรือสามารถแอดไลน์มาคุยกับเราได้นะครับ เป็น @myband ขอบคุณมากครับ